สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะ เราก็พอดีว่าพวกเราไปหาบ้านนะ หลังที่สองที่เราจะไปทำเนี่ย โครงการของเราเนี่ยนะ FC พอดีว่าผมเนี่ยไม่ได้นัดหมายอะไรกับใครไว้เลยนะ FC ซึ่งอันที่จริงอ่ะต้องนัดนะครับ ต้องนัดกับผู้ใหญ่บ้านนะ FC ต้องนัดกับผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่บ้านว่างวันไหน สะดวกพาเราไปดูบ้านที่อยากจะให้พวกเราช่วยเหลือนะครับ มันก็เลยยากนิดนึงนะ FC เพราะว่าผมกับพ่อเนี่ยเมื่อกี้ขับรถไป ผู้ใหญ่บ้านที่เราไปเมื่อกี้ก็ไม่อยู่นะ ไม่ได้นัดกันไว้นะ ไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยไม่รู้ว่าบ้านน่ะ หลังที่เราจะไปดูเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่พ่อรู้จักผู้ใหญ่บ้าน แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่สักหลังเลยนะครับ แล้วก็เลยรอนะ แล้วก็เลยรอจนกว่า นายก อบต. นะ รอจนกว่านายก อบต. จะกลับมาจากทำธุระ เดี๋ยว เพราะว่านายก อบต. บอกว่ามีบ้านอยู่สองสามหลัง อยากให้ไปถ่ายรูปดูอยู่นะครับ ตอนนี้นายก อบต. ไปทำธุระที่อื่น FC ก็เลยไม่ได้ไปดูเนาะ ผมก็เลยได้แค่ดูแค่สองหลัง ตอนนี้ผมไปดูแล้วสองหลังนะครับ ส่วนหมู่บ้านอื่นเนี่ยพ่อไม่รู้จักลูกบ้านเนาะ ก็เลยจำเป็นต้อง อาจจะไปอีกที ไม่ตอนเย็นก็ไปอีกทีหลัง เพราะว่าช่วงเนี้ยผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยว่างนะ FC เขาจะไป อะไรนะ เขาเรียกว่า 7 วันอันตรายปีใหม่นะ เขาจะไปตั้งด่านนะ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านส่วนใหญ่จะไปประจำอยู่ที่ด่านตรวจนะ FC จะตั้งด่านของหมู่บ้านนะ เราก็เลยมาบ้าน อันนี้เป็นบ้านสวนนะ FC เป็นบ้านสวนของนายก อบต. นะ พ่อจะไปถาม น่าจะไปถามภรรยาของนายก อบต. หรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าแถวนี้มีบ้านที่เขาไม่มีโอกาสไหม เพราะว่าไหนๆ ก็ขับรถออกมาแล้วนะ กลัวมันเสียเที่ยวนะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็ต้องรอให้พ้นหลังวันที่ 9 ก่อนนะ ไม่แน่อาจจะเป็นวันที่ 9 หรือไม่ก็ให้พ่อเขาไปนัดกับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านไว้ก่อนนะครับ ให้พ่อไปนัดกับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านว่าวันนั้นวันนี้นะเราจะไปหานะ แล้วพาผู้ใหญ่บ้านนะเดิน พาเราไปสำรวจดู นะครับ เพราะว่าวันนี้ไปแบบไม่ได้นัดหมายกับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านเอาไว้ มันก็เลยยากนะ พ่อก็จะพาไปแต่หมู่บ้านที่พ่อรู้จักนะ แต่ว่าหมู่บ้านของตัวเองนะ ไม่มีนะ FC หมู่บ้านของผม สำรวจดูแล้วไม่มีบ้าน ผู้ที่ไม่มีโอกาสเนาะ แต่ว่าหมู่บ้านใกล้เคียงนะพ่อนะพาไปดูแล้วนะ FC พ่อพาไปดูแล้วนะครับ ก็ไปดูเมื่อกี้ก็สองหลังนะ ก็มีหลังหนึ่ง นะครับเข้าตาผมอยู่นะก็เป็นหลังที่ คุณตากับคุณยายอยู่ด้วยกันลำพังสองคนใน FC เป็นบ้าน มันไม่ใช่บ้านมันเป็นกระต๊อบ มันเป็นกระต๊อบที่เขาเอา อะไรนะ เอาป้ายโฆษณาไวนิลนะที่เขาติดไว้ข้างทางป้ายหาเสียงป้ายอะไรนะ มาแปะทำเป็นฝาบ้านเอา แล้วก็หลังคาก็จะเป็นหลังคาผุๆสนิมกิน นะคล้ายๆของบ้านลุงถนอมนะ หลังนี้ก็ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบ เอาป้ายโฆษณามากั้น อ้อมทำเป็นสี่เหลี่ยมห้องน้ำ นะครับ อยู่กันสองตายาย คุณยาย เดินเหินไม่ค่อยได้นะส่วนคุณตาไปหาปูหาปลากิน ไปวันๆนะครับ ก็น่าสงสารอยู่ใน FC แต่ว่าไม่ได้มีลูกน้อยหรือว่าไม่ได้มีเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรนะ ไม่มีที่ดินไม่มีอะไร นะแต่ว่าอยู่ใจกลางหมู่บ้านนะ FC อยู่ใจกลางหมู่บ้านใหญ่เลย นะมีอยู่หลังหนึ่งนั่นนะที่เข้าตาผมมาก ส่วนอีกหลังหนึ่งก็ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะ FC มีเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ มีหลาน มีผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีหลานน้อยมีไม่รู้ลูกหรือว่าหลานนะ ก็แต่ว่ามี บ้านตัวเองไม่มีไปอาศัยอยู่บ้านคนอื่นนะคนอื่นเขาให้อาศัยอยู่นะ บ้านคนอื่นเขาให้อาศัยอยู่ แต่มันก็เป็นสภาพบ้านที่ดีอยู่นะ FC คนอื่นเขาให้อาศัยอยู่ นะครับส่วนบ้านของตัวเองก็ไม่มี ผมไปดูแล้วผมนี่ลำบากใจมากเลย FC คือบ้านโน้นก็สงสารบ้านนี้ก็สงสารนะ เยอะอะถ้าไปดูจริงๆอะเยอะถ้าเกิดนัดกับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านจริงๆอะมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโอ้ เยอะเยอะเยอะใน FC หลายหลังเลยนะครับ อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมีบ้านหลังที่สามที่เราจะไปดูเนี่ยมันยังไง เดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบนะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังไปก่อนใน FC ทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ